สวัสดีครับทุกคน นี่ผมจะมาท้าทายอำนาจมืด
เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก หรือว่าจะใช่ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะไปละ
หรือว่าจะใช่
ไปเร็ว
มาเร็วยังกับ The Flash
ดูแบบตั้งใจดู
เสียงไปไหน
ไอ้ยาซวยแล้ว ไม่ได้ยินเสียงตากล้อง
แต่กล้องข้างบ้านเหรอ
คนถ่ายนี่แหละ ขอเสนอไมค์ shotgun Sairen T-Mic เป็นไมค์คู่ตัวน้อย รับเสียงได้2ทิศทางพร้อมกัน ใช้ได้ทั้งกับกล้องและสมาร์ทโฟน จะใช้กับกล้องหรือสมาร์ทโฟน หรือจะใช้ไมค์ตัวหน้าตัวเดียว หรือจะใช้หน้าหลังก็สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนสวิตช์เชื่อมต่อผ่านสายแจ็ค 3.5 หากเปลี่ยนอุปกรณ์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สายแปลงอีกต่อไป มี shock mount มาให้ และในกล่องก็ยังมีฟองน้ำและขนแมวกันลมให้อีกด้วย สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ง่ายจริงๆนะ ดูสิ มีกระเป๋ามาให้สำหรับเก็บอุปกรณ์กันน้ำด้วยนะ ไปลองแก้มือกัน และครั้งนี้ก็จะได้ยินตากล้องแบบชัดเจน ไปดูกันเลย
เราก็กลับมาอีกแล้วก็ได้ทุกคน
กลับมาแล้วนะครับ
เราก็กลับมาแล้วทุกคน
เรากลับมาครั้งนี้เพราะอะไรครับ
เรากลับมาครั้งนี้เพราะว่ารอบที่แล้วมันไม่ได้ยินเสียงเลยทุกคน
ราคา 1,790 บาทผมครับ